สวัสดีครับครูพรชัยโสภาบุตรนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าครูจรก็ได้นะครับ วันนี้นะครับครูจรจะทำการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ งานประดิษฐ์ดอกไม้นะครับ เพื่อรักษาเอกลักษณ์ไทยนะครับ เรื่องงานประดิษฐ์มาลัยดอกไม้สดนะครับ การประดิษฐ์มาลัยดอกไม้สดนะครับ มาลัยดอกไม้สดนะครับ ก็หมายถึงการนำดอกไม้สดนะครับ ชนิดต่างๆ มาทำการประดิษฐ์นะครับ โดยการนำส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลีบดอกไม้นะครับ ใบไม้นะครับ หรือส่วนต่างๆของดอกไม้นะครับ มาทำการร้อยหรือมาทำการกรองนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นพวงนะคะ มีลักษณะที่เป็นวงกลมนะคะ ที่แตกต่างกันไปในหลายๆ รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบทรงกลม รูปแบบสามเหลี่ยม หรือตัวสักเป็นรูปห่วงโซ่นะครับ เป็นต้นนะครับ มีการสืบทอดกันมานะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ โดยนำนะครับดอกไม้สดนะครับ มาทำการประดิษฐ์นะครับ เพื่อเป็นกระทงนะครับ ถวายและใช้ในงานนะครับ พิธีต่างๆ หรือพิธีจองเปรียงนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ นั่นก็คือต้นแบบของการประดิษฐ์ดอกไม้มาลัยนะครับ จนมาถึงสมัยปัจจุบันนี้นะครับ มีการดัดแปลงนะครับ ขึ้นมาใหม่จากเดิมนะครับ มีมาลัยที่หลากหลายนะครับ มีหลากหลายรูปแบบ หลากหลายรูปทรงตามหน้าที่การใช้งานหรือตามโอกาสต่างๆนะครับ ที่มีความเหมาะสมนะครับ ประโยชน์ของงานมาลัยนะครับ1นะครับ ใช้สำหรับกราบหรือขอพรผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุหรือผู้อาวุโสนะครับ2นะครับ ใช้สำหรับแสดงความยินดี หรือเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับ หรือแขกที่มาร่วมงานนะครับ 3 ใช้สำหรับคล้องคอหรือสวมคอนะครับ เพื่อแสดงความยินดีอย่างจะพบนะครับ ก็ตามงานพิธีมงคลสมรสนะครับ4นะครับ ใช้ประกอบเป็นอาชีพนะครับ ก็คือนักเรียนสามารถใช้นะครับทำเป็นการอาชีพหารายได้ได้นะครับ แล้วก็5นะครับ ใช้สำหรับแสดงความขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขกที่มางานขอบคุณนะครับ ในโอกาสต่างๆนะครับ ชนิดของดอกไม้และใบไม้ที่นิยมนำมาใช้ในการร้อยนะครับ ดอกไม้นะครับที่ใช้ร้อยได้ทั้งดอกนะครับ ก็ได้แก่เช่น ดอกพุธนะครับ ดอกพุธตูม ดอกมะลิ ดอกไม้ไม่รู้โรย ดอกพุทธชาตินะครับ ดอกขจร ดอกเข็ม ดอกรักนะครับ สามารถร้อยได้ทั้งดอกเลยนะครับ ต่อมานะครับคือการนำกลีบนะครับมาร้อยนะครับ เป็นกลีบก็คือเป็นกลีบกุหลาบ กลีบบานบุรี กลีบดาวเรือง กลีบงอนไก่นะครับ แล้วก็กลีบลักเล่นะครับ มาทำการร้อยนะครับ ต่อมาก็คือใบไม้นะครับที่นิยมนำมาร้อยมาลัยนะครับ ก็เช่น ใบกระบือนะครับ ใบโกศล ใบแก้ว ใบมะยม และก็ใบชบาด่างนะครับ เป็นต้นนะครับ ชนิดของมาลัยนะครับ มาลัยนะครับสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหรือ 3 ชนิดได้หลักๆ ก็คือนะครับ 1 แบ่งตามหน้าที่การใช้สอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาลัยชายเดียว มาลัย2ชาย หรือมาลัยชำร่วยนะครับ และ2นะครับแบ่งตามรูปแบบของการร้อยนะครับ เช่น มาลัยซีก มาลัยเสี้ยว มาลัยกลมนะครับ มาลัยสามเหลี่ยม มาลัยสี่เหลี่ยม มาลัยตุ้ม มาลัยตัวหนอนนะครับ รวมถึงมาลัยสามกษัตริย์นะครับ เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับแบ่งตามโครงสร้างนะครับ แบ่งตามโครงสร้างหรือโครงร่างนะครับ ก็คือการร้อยมาลัยตัวสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระแต ตัวชะนีนะครับ หรือต่อมาครับก็คือมาลัยลูกโซ่นะครับ ก็คือการร้อยเป็นโซ่นะครับ มาลัยเปียและมาลัยชายคลุยนะครับ หรือมาลัยคลุยนั่นเองนะครับ และต่อมานะครับจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการประดิษฐ์มาลัยชำร่วยนะครับ หรือมาลัยห่วงรักนั่นเอง จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ1นะครับดอกรักพร้อมเปลือกนะครับ 2. ดอกกล้วยไม้หวายหรือดอกไม้กล้วยไม้บอมนะครับ 3. ด้ายสำหรับร้อยมาลัย 4. ขั้วชบาพลาสติกที่เป็นสีเขียวนะครับ 5. นะครับกรรไกรตัดดอกไม้ 6. นะครับเข็มสำหรับร้อยมาลัยและ 7 ด้ายสำหรับเย็บผ้านะครับสำหรับทำดอกข่านะครับ วันนี้ดอกข่าครูจรจะทำจากกุหลาบมอญนะครับ เมื่อเรารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนชมกับคลิปวิดีโอการสอนหรือสาธิตการประดิษฐ์มาลัยชำร่วยหรือมาลัยห่วงรักได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูจรอีกครั้งนะครับ วันนี้ครูจรจะมาสอนวิธีการร้อยมาลัยนะครับ วันนี้ครูจรเลือกเป็นมาลัยชำร่วยนะครับ ซึ่งเป็นมาลัยดอกรักหรือเป็นมาลัยขนาดเล็กนะครับเรามาเริ่มจากการ เตรียมนะครับ แป้นนะครับ วันนี้ครูจรเลือกเป็นดอกบานมะรุโรยนะครับ มาเป็นแป้นนะครับ ในการร้อยมาลัยเพราะว่าเป็นมาลัยขนาดเล็กนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ แป้นของงานร้อยมาลัยนะครับ จะใช้ใบตองแต่วันนี้ครูจรใช้เป็นดอกบานมะรุโรยแทนนะครับ เพราะว่ามาลัยของเราเป็นขนาดเล็กนะครับ หลังจากที่เราได้แป้นแล้วนะครับ เราจะมาทำการเด็ดกลีบดอกรักนะครับนะดอกรักลักษณะของดอกรักก็คือจะมีทั้งหมด5กลีบนะครับ เราจะเด็ดออกทั้งหมดนะครับ เราจะใช้เฉพาะกลีบนะครับ ในการร้อยวันนี้ เด็ดทั้งหมดนะครับ50 ดอกนะครับ เราจะใช้ดอกรักทั้งหมด50 ดอกนะครับ ในการร้อยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้มาลัยที่ขนาดพอเหมาะนะครับ ที่สวยงามเป็นมาลัยชำร่วยนะครับ ใช้ทั้งหมด50 ดอก เด็ดเลยนะครับ เด็ดเป็น กลีบทั้งหมดแล้วก็จะเหลือเฉพาะแกนตัวนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนเด็ดกลีบเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นักเรียนจะต้องทำการร้อยนะครับ วิธีการร้อยก็คือเราจะสังเกตว่าดอกรักนะครับ มันจะมีส่วนที่เป็นส่วนโค้งนะครับ ส่วนโค้งที่อยู่ข้างบนนะครับ เราจะใช้เข็มนะครับ ปักลงในส่วนที่เป็นส่วนที่โค้งที่สุดที่อยู่ข้างบนนะครับ ปักลงมา ร้อยลงมาเป็นกลีบที่1นะครับชั้นที่1นะครับ เราจะใช้ทั้งหมด5ดอกนะครับ หรือ5กลีบนะครับ ก็คือตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็คือตำแหน่งที่เป็นส่วนที่โค้งบนที่สุดนะครับ ของกลีบดอกรักนะครับ เราจะร้อยตามเข็มนาฬิกานะครับ ร้อยวนไปตามเข็มนาฬิกาเลย นี่นะครับเราจะร้อยวนเข็มนาฬิกาไปทั้งหมด ชั้นที่1นะครับเราจะทั้งหมด5กลีบนะครับตอนนี้กลีบที่4ลักษณะของชั้นที่1นะครับก็จะเป็นวงกลมนะครับทั้งหมด5กลีบ ชั้นต่อมาชั้นที่2นะครับก็คือการร้อยสับหว่างนะครับสับหว่างก็คือการสับระหว่างนะครับระหว่างชั้นนะครับหรือระหว่างกลีบด้วยกันนะครับชั้นที่2ก็จะอยู่สับระหว่างกลีบของชั้นที่1นะครับทำวนไปเหมือนเข็มนาฬิกานะครับเหมือนบันไดลิงนะครับแต่ว่าเราจะทำไปแล้วก็กดไปนะครับเพื่อที่ให้มาลัยของเราไม่ห่างจนเกินไปนะครับลักษณะนี้ ร้อยวนไปนะครับทั้งหมด50กลีบ50ดอก50 250กลีบโดยประมาณนะครับนักเรียนจะต้องมีความอดทนมากพอสมควรนะครับในการร้อยมาลัยห่วงรักตัวนี้มาลัยชำร่วยตัวนี้นะครับหรือมาลัยดอกรักตัวนี้มีอีกชื่อหนึ่งก็คือมาลัยห่วงรักนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะสังเกตว่าส่วนประกอบส่วนมากนะครับก็คือดอกรักนั่นเองนะครับเราจะร้อยวนไป ทั้งหมดจะได้ทั้งหมด50ชั้นนะครับสมมติหลังจากนั้น หลังจากที่ครูจรร้อยเสร็จแล้วนะครับทั้ง50ชั้นหรือ50กลีบนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ก็คือจะเป็นกลมของดอกรักทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับก็คือวิธีการดึงรูดมาลัยนะครับหลังจากที่เราใช้วัสลีนนะครับในการลูบได้แล้วนะครับ เราจะกำนะครับลักษณะก็คือการกำนะครับใช้ครีมช่วย รูดลงนะครับรูดลงที่ได้ เราจะได้ลักษณะนี้ ดึงนะครับแป้นที่เป็นดอกบานมุลุยออกนะครับตัดเข็มออกจากได้ นะจะได้เป็นตัวมาลัยแบบนี้นะครับ ผูกเป็นวงกลม ผูกให้แน่นเป็นวงกลมเลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับชายเราจะยังไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับก็คือขั้นตอนของการทำอุบะนะครับ ขั้นตอนของการร้อยอุบะ เช่นเดียวกันนะครับอุบะที่เราทำเสร็จแล้ว อุบะที่เรา ทำไว้นะครับจะต้องสวยงามเราจะทำอุบะทั้งหมด3ขานะครับวันนี้ อุบะก็ประกอบไปด้วย1ดอกตุ้ม ใส่ดอกตุ้มลงไป ดอกตุ้มแล้วก็ใส่หมวกครอบ ใส่หมวกครอบนะครับหรือครอบ2ชั้นจะได้เหมือนกัน ชึบแล้วก็ใส่เป็นขั้วชบาพลาสติกนะครับอีก1ชั้น ใส่ดอกรัก3ดอกเพราะว่าเป็นมาลัยขนาดเล็กนะครับเราเลยใช้ดอกรักแค่3ดอกนะครับดอกรักหรือดอกสวบตัวนี้เราจะใช้นิยมใช้เป็นทั้งหมดเหมือนเลขคี่นะครับ3 5 7 9นะครับยกเว้นที่เป็น มาลัยพวงมาลัยนะครับของงานแต่งงานนะครับที่เราจะใช้เป็นเลขคู่นะครับ จะส่วนมากจะอยู่ที่8ดอกนะครับที่เป็นมาลัยเฉพาะงานแต่งงานนะครับจะใช้เป็นเลขคู่ หลังจากที่เราได้ดอกข่าแล้วนะครับครูจอยก็ทำไว้แล้วนะครับ3ดอก เราจะมาผูกรวมกันมัดทีละขานะครับอันนี้คือ1ขา นะครับเราจะมัดทีละขา เพื่อให้เกิดความแน่นหนานะครับแล้วก็คงทนเราจะมัดทีละขา อันนี้คือขาที่1 1กับ2 1กับ2เป็น1ขาแล้วนะครับ อันนี้เราจะสังเกตว่าเป็นมาลัย2ขาแต่ว่ารวมกันเป็น1พวง ต่อมาอีก1ขานะครับ อันนี้คือ1ขาเรามาผูกรวมเป็นอุบะ1พวง เมื่อสังเกตว่าอุบะ1พวงนะครับของเราจะมีชายและที่เท่ากันตัวนี้จะเรียกของลักษณะของอุบะแขกนะครับที่มีขาเท่ากัน หลังจากที่เราได้อุบะ1พวงแล้วนะครับ เราจะตัด เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับเราจะร้อยเหลือด้ายไว้1เส้นลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะ ทำการ เก็บนะครับรายละเอียดของ ข้อต่อบริเวณนี้นะครับโดยการใช้ดอกข่าอีก1ดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะร้อยเข็มใหม่นะครับ ใส่ดอกข่าลงมา1ดอก เพื่อเป็นการปิดปมนะครับปิดปมของ ดอกไม้ของเราบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมวกรักนะครับ หมวกรักหรือดอกสวม หรือหมวกสวมตัวนี้นะครับ ใส่2ชั้นเช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตอนแรกที่เราทำนะครับตรงนี้เราจะเรียกว่าอุบะแขกนะครับแต่เมื่อเราสวมดอกข่าเข้ามาอีกหนึ่งดอกตัวนี้นะครับจะเป็นอุบะไทยธรรมดานะครับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอุบะไทยธรรมดาหลังจากที่เราได้พวงอุบะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ก็คือเป็นอุบะไทยธรรมดานะครับเราจะมาผูกนะครับผูกรวมกันกับตัวมาลัยตัวนี้นะครับด้ายที่เราเหลือทิ้งไว้ ผูกมัดให้แน่นเลยนะครับ ให้แน่นที่สุดเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าหาว่าเรามัดไม่แน่นนะครับ อุบะเราแล้วก็พวงมาลัยของเราก็จะหลุดได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมัดให้แน่นหนา นะครับ ป้องกันไม่ให้หลุด เดี๋ยวเรามาตรวจสอบความแข็งแรงนะคะ ว่าเรียบร้อยสวยงามหรือยังนะครับ ทำการเช็คกลีบนะครับ ว่ากลีบไหนพับกลีบไหนม้วนนะครับ เราก็ต้องทำการแกะออกนะครับ ไม่ให้พับนะครับ เพื่อความสวยงาม ครับเราจะใช้ปลายเข็มนะครับ ช่วยในการดึงกลีบออกมานะครับ นะครับ สำหรับนะครับนี่สำหรับมาลัยชำร่วยนะครับ หรือมาลัยห่วงรักของเราก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในการ ไหว้พระนะครับ หรือไหว้ผู้ใหญ่หรือเป็นของฝากหรือของชำร่วยได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ครูจอต้องลาไปก่อนนะครับ กับมาลัยชำร่วยสวยๆพวงนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้นะครับ พบกับคลิปวิดีโอสาธิตการประดิษฐ์มาลัยชำร่วยนะครับ หรือมาลัยห่วงรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครูจรก็หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของมาลัยชำร่วยหรือประโยชน์ของมาลัยห่วงรักนะครับ ก็มีตั้งแต่นักเรียนจะนำไปเป็นของชำร่วย ของฝากของขวัญหรือนำไปไหว้ผู้ใหญ่ได้นะครับ วันนี้นะครับครูจรก็หวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์จากงานร้อยมาลัยนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ และถ้ามีข้อสงสัยนะครับ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูจรต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอการสอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน